ทรงผมน่าตัดในปี สองพันยี่สิบสี่ คือผู้หญิงเนี่ยเวลาเจอผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แน่นอนว่าดูหน้าก่อนเสร็จปุ๊บสิ่งถัดไปที่จะดูเนี่ยคือทรงผมครับ คุณผู้ชายถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอัปเกรดลุคแน่นอนว่าทรงผมจะทำให้คุณเนี่ยดูหล่อดูเท่ขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ทรงแรกคือ แปดสิบ ยี่สิบ side part ครับ ปกติตัว Original Side Part เนี่ยมันจะเป็น side part ที่แบบว่าแบ่งปุ๊บนะแบ่งแสกแล้วแบบกวาดมาหมดเลยนะครับแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นคลาสสิก side part อะบางทีเนี่ยหลายๆคนเบื่อแล้วมันให้ความรู้สึกเป็นลุค old money ก็เลยมีการ adapt ว่าเอองั้นเราขยับแบ่งแสกออกมาหน่อยแบ่งเป็น แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งได้หลายแบบเลยนะครับ จะทำเป็น quiff ก็ได้ จะทำเป็นคอมมาก็ได้นะครับ ทรงนี้เป็นทรงที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกันในตอนนี้นะครับ ถัดมาทรงที่สองนะครับก็คือ French crop ครับ เหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อน ทีนี้ French crop เนี่ยมันจะเป็นแบบผมสั้นครับ ก็คือด้านข้างและด้านหลังนะครับจะดูสั้นครับ และด้านบนเนี่ยเราจะไว้ตรงนี้ยาวนิดนึงนะครับ ให้มันสามารถตกลงมาเป็นหน้าม้าได้เหมือนรูปที่ขึ้นอยู่เลยนะครับ French crop เนี่ยเหมาะกับเด็กๆครับ นักเรียนน้องๆ มัธยมนะครับที่ต้องตัดผมสั้นเนี่ย French crop จะออกมาทำให้ดูเท่นะครับ และที่สำคัญนะครับ French crop เนี่ยเหมาะกับคนที่หน้าผากใหญ่ หน้าผากกว้าง หรือบางคนหัวเถิก หรือบางคนหัวเนี่ยตรงนี้ล้านหรือว่าเว้าเป็นรูปตัว M นะครับ มันจะช่วยปิดหน้าผากตรงนั้นได้อย่างสวยงามเลยครับ ถัดมาทรงที่สามนะครับคือทรง quiff เป็นการเสยนะครับ จะเปิดขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ด้านบนเนี่ยดูมี volume มากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนหน้าอ้วนหน้ากลม สมมติjawline เราไม่ชัดหรือหน้าเราสั้นเนี่ย การที่ทำ quiff เนี่ยมันจะช่วยโหลด volume ด้านบน มันจะช่วยสร้างมิติทำให้คุณเนี่ยหน้าดูยาวขึ้นครับ ก็เท่ไปอีกแบบเลยครับ